สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่อมจะพาเข้าครัวอีกวันนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเลย ก็จะไปตัดใบกระเพราที่อยู่หน้าบ้านก่อนนะคะ วันนี้จะทำเมนูกระเพราหมูสับไข่ดาวจ้า เมนูง่ายๆเนาะทุกคนวัตถุดิบจากในสวนของเรานะคะ มีกระเพราค่ะทุกคน อันนี้กระเพราที่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะ สดๆเลยจ้า มาตัดกระเพราก่อนนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ทุกคนกระเพราก็กินไม่ทันนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ทุกคนถั่วฝักยาวมีหลงเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ เครือเขากำลังเริ่มเหลืองแล้วค่ะ มันร้อนมากนะคะ ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้แล้วนะคะ นี่ก็ยังมีพอให้เก็บกินวันละ 4-5 ฝักค่ะ ทุกคน ก็จะเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ไปด้วยนะคะ ยังมีพออยู่เนาะจะใส่ถั่วฝักยาวไปด้วยในกระเพรานะคะ นี่เลยได้มา4ฝักจ้า มาเลยค่ะ เราก็มาเริ่มลงมือทำเลยค่ะ อันดับแรกตอมก็จะหั่นถั่วฝักยาวก่อนนะคะ หั่นถั่วฝักยาวแบบไม่ต้องหั่นหนานะคะ ตอมจะหั่นแบบบางๆนะ สไลด์แบบบางๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็จะได้ถั่วฝักยาวแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะมาเด็ดใบกะเพรากันจ้า กะเพราหอมๆเลยนะคะ ทุกคน จะบอกว่ากะเพรางามมาก กินก็ไม่ทันนะคะ นี่แหละอยู่กัน2คนเนาะทุกคน ไม่รู้ว่าจะกินทันยังไงนะคะ นี่เลยกะเพราหอมๆนะจ๊ะ มาเก็บไปกินนะคะ ทุกคนกะเพราเยอะมากๆเลย เกิดทั่วบ้านเลยนะคะ นี่เลยได้แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะต่อมจะใช้พริกแห้งนะคะ เป็นจะทำเป็นเมนูกระเพราพริกแห้งหมูสับนะคะต่อมจะไม่โขลกนะทุกคนต่อมจะใช้เครื่องปั่นเลยนะคะต่อมชอบเครื่องปั่นตัวนี้มากๆเลยนะคะ ชาร์จแบตทีนึงใช้จนลืมเลยนะทุกคน เป็นแบบเครื่องปั่นอัตโนมัติ เวลาสำหรับเวลาที่เราจะทำผัดทำอะไรแบบเนี้ย เราไม่ต้องไปโขลกพริกให้ยากเลยนะคะ ไม่ต้องโขลกพริกโขลกกระเทียมตอมก็จะปั่นแบบนี้เลยนะคะ จะปั่นพอแบบหยาบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกแห้งมันจะเผ็ดนะคะ ด้วยความที่ต่อมเป็นคนไม่กินเผ็ดพริกแห้งต่อมก็จะปั่นแค่พอหยาบๆนะ แล้วคำว่าพริกแห้งเนาะยิ่งเผ็ดมากๆเลยเผ็ดกว่าพริกสดอีกอะประกอบกับกะเพราเราที่เราปลูกเองเป็นลักษณะแบบเหมือนกะเพราป่านะทุกคนเผ็ดมากๆเลยต่อมจะทำไข่ดาวก่อนนะคะ ทุกคนจะตั้งกระทะเพื่อที่จะทอดไข่ดาวก่อนนะ วันนี้จะทำให้คุณชายด้วยนะคะ วันนี้จะทำเผื่อคุณชายด้วย1จานนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมนูของจะเรียกมื้ออะไรดีอะมื้อเที่ยงของต่อมก็ไม่ใช่นะ จะมื้อเย็นก็ไม่ใช่เนาะอ้าวตกลงเป็นมื้อเย็นละกัน เพราะว่าอันนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะคะ กลายเป็นมื้อเย็นของต่อมไปเลยละกันเนาะแล้วก็จะทำเผื่อคุณชายด้วย อันดับแรกก็จะทำไข่ดาวก่อนนะคะ ไข่ดาว ทุกคนค่ะต่อมมีความรู้สึกว่าไข่ดาวสำหรับต่อมนี่เป็นการทอดยากๆนะทุกคนไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนต่อมไหม เนี่ยไข่ดาวที่ต่อมทอดน่ะมันไม่สวยเหมือนที่คนอื่นทอดนะคะต่อมอยากได้เป็นแบบ ไข่เยิ้มๆนะทุกคนแล้วมันก็ชอบติดที่ก้นกระทะน่ะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ก็จะได้แบบนี้ทุกทีเลยมันก็สุดท้ายมันก็เป็นไข่ดาวที่สุกอยากกินไข่ดาวแบบเยิ้มๆไม่เคยได้กินเลยอะ พอถ้ามันเยิ้มมันไม่กรอบแล้วมันก็ติดกระทะ เอาน้ำมันออกแล้วนะคะทุกคนทีนี้เราจะมา ลงมือทำ กะเพรากันนะคะอันดับแรกก็จะใส่พริกกระเทียมที่ปั่นเมื่อกี้นะคะพริกแห้งทุกคนค่ะผัดพริกแห้งไปนี้จะบอกว่าหอมหอมจนแบบแทบจะจามเลยนะคะ หอมมากๆเลยพริกแห้งเนี่ยจะหอมกว่าพริกสดมากๆเลย แล้วก็จะมีความเผ็ดกว่า ผัดให้หอมนะคะ ผัดไปเลยจ้า พอผัดหอมแล้วก็ตามด้วยวัตถุดิบหลักของเรานะคะวันนี้เป็นหมูสับเนาะ ไม่ใช่หมูสับสิหมูบดนะคะ นี่ตอมก็จะผัดให้หมูสุกนะคะ ผัดไปเลยจ้า พอหมูเริ่มสุกนะคะตอมก็จะใส่ถั่วฝักยาวที่หั่นเมื่อกี้นะคะทุกคน เอาถั่วฝักยาวมาใส่เลยจ้า เยอะเหมือนกันนะขนาดว่าแค่4ฝักนะคะพอหั่นแล้วมาใส่กระทะก็เยอะเหมือนกันนะนี่ ด้วยความที่ว่าตอมเป็นคนที่ ปกติตอมก็ไม่ค่อยชอบกินเมนูกะเพรานะคะแต่ว่าวันนี้ขี้เกียจเป็นเมนูที่ มันทำง่ายนะ มันทำง่ายก็เลยต้องไอ้นี่เนาะอันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะทุกคน เป็นน้ำเปล่าน้ำกินนะคะใส่ไปด้วยเพราะว่ากระทะเริ่มแห้งแล้ว กะเพรามันเป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะแต่ว่าต่อมกลับไม่ค่อยชอบกินนะนานๆทีต่อมจะทำกะเพรากินนะคะแต่ถ้าทำให้แฟนนะต่อมทำบ่อยนะแต่ทำกินเองต่อมไม่ค่อยทำ ปรุงรสด้วยซอสหอยค่ะก็ตามใจ เรานะคะเราชอบรสไหนก็ปรุงด้วยรสนั้นนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เครื่องปรุงต่อมจะใส่ไม่กี่อย่างนะคะทุกคน แล้วก็ผงเป็นผงปรุงรสนะคะอันนี้ผงปรุงรส ใส่ไปนิดหน่อยนะคะใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเนาะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ นี่เลยนะคะวัตถุดิบไม่ใช่เครื่องปรุงที่ต่อมใส่ก็มีแค่นี้ละค่ะ แล้วก็ คนให้มันเข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ อากาศร้อนๆค่ะทุกคนอยู่ในครัวนี่แบบเหงื่อไหลไคลย้อยเลยนะเนี่ย ร้อนมากๆเลยนะคะ เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้เป็นถ้วยที่ใส่พริกโขลกมานะ แล้วก็ กดน้ำใส่เข้ามานะคะ เป็นน้ำดื่มนะ น้ำกินนะ ที่ต่อมาใส่ลงในกระทะเนี่ย ไม่ให้กระทะแห้งนะคะ รอให้วัตถุดิบของเราสุกนะคะทุกคน หอมหอมค่ะทุกคน นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่กะเพรานะ หอมมากๆเลย หอมกับพริกกระเทียมนะคะ ยิ่งเป็นพริกแห้งอ่ะหอมมากๆเลย ถ้าเป็นกะเพราเนื้อเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะสำหรับพริกแห้งเนี่ย จะเป็นแบบรสจัดจ้านมากเลย มันจะทำให้อาหารของเราแบบได้รสชาติที่แบบจัดจ้าน ขอชิมนิดนึงนะคะ เอารสชาติตามใจที่ชอบนะคะ ต่อมก็จะปรุงด้วยเครื่องปรุงแค่นี้แหละ ก็โอเคแล้วนะคะ รสชาติตามที่ต่อมต้องการ ใส่เสร็จแล้วก็จะใส่กะเพรานะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ล้างนะคะ ทุกคน ข้ามขั้นตอนการล้างเฉยๆนะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อให้เราปลูกแบบปลอดสารยังไงฝุ่นก็เยอะก็ต้องล้างนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดก่อนมาทำเนาะ นี่เลยนะคะ ก็จะได้กะเพราหมูสับกะเพราพริกแห้งหมูสับไข่ดาวหอมๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูกะเพรา ของเรานะคะ เดี๋ยวมา ตักใส่จานกันจ้า นี่ไปแอบจัดจานข้าวมาแล้วนะคะ แล้วก็ ตักกะเพราใส่ไปในจานนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า มาทานด้วยกันจ้าทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ